ATV อุดรสวัสดีครับเมื่อนี้ก็มาอยู่กับผมซางเอะนะผมเดี๋ยวสิมาอัปเดตนะผมว่า เมื่อวานนี้มีรถรุ่นใดเข้ามาแน่นะผมเมื่อวานวันที่สามสิบเอ็ดเดือนเจ็ดครับ ไอปีหกแปดนะครับผมเมื่อนี้วันที่หนึ่งนะครับผมเดือนแปด ปีอ่า หกแปดนะครับผมมันก็เข้ามาทั้งเบิดนี่ก็สิมีสิบเอ็ดคันนะผมก็จะเป็นตั้งแต่ร้อยห้าสิบซีซีนะผมฮอดสอง ไอ้ร้อยห้าสิบนะครับผมอ่า ก็จะมีตัวของ Hunter ร้อยห้าสิบ Pro นะครับผมอ่าตัวนี้ก็สิเข้ามากันอยู่หกคันนะครับผมครบทุกสีนะครับผมแล้วก็สิมีตัวของ คายาเต้มาคันหนึ่งนะครับผมอ่าลูกค้าสนใจนะครับผมเลยสั่งไม่ลูกค้านะครับผมคายาเต้ร้อยห้าสิบนะครับผมมาคันหนึ่งนะครับผม ข้างหลังนะครับผมก็จะเป็นตัวของ คอนท่าสองห้าศูนย์นะครับผมก็จะมีดำกับแดงนะครับผมอ่าแล้วก็สีต่อมาก็จะเป็นของเวกเตอร์นะครับผมมาสองสีนะครับผมก็สีแดงกับอ่าสีทะเลทรายนะครับผมอ่า ตัวขยับมาเนี่ยก็จะเป็นตัวของ Fox สองหนึ่งศูนย์นะครับผมตัวนี้ก็ยังมีคนเล่นอยู่นะครับผม สีก็สดงามนะครับผมสำหรับสี Fox สองหนึ่งศูนย์คันนี้นะครับผม หากลูกค้าท่านใดนะผมสนใจนะผมอยากได้รถ ATV ไปใช้งานในสวนในไฮ่นะผมหรืออุปกรณ์ต่อพ่วงของรถ ATV นะผมหรืออะไรของรถ ATV สามารถติดต่อมาสอบถามกับช่างเอได้เลยครับผมเบอร์ ศูนย์ หก ห้า หก หก ศูนย์ ห้า ศูนย์ ห้า หนึ่ง นะครับผมหรือจะติดต่อของสำนักงานก็ได้ครับผมเบอร์ ศูนย์ เก้า สาม สาม ห้า เก้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด นะครับผมเดี๋ยว ขออนุญาตไปเช็ครถก่อนครับสวัสดีครับ